กระเด็น คือทำอะไร
เครื่องหอมครับก็จะเป็นหอมแดงใช่ ใส่หมูลงไปเสร็จนะฮะเราก็ต้องคนก่อนให้มันเข้ากันหมูจะได้ซึมเข้าน้ำย่านางแบบ น่าอร่อยมากเลย ดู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  นี่นะครับเป็นสูตรเฉพาะนะครับมีแค่ร้านอาหารอีสานพาสวบเท่านั้นนะฮะ ที่จะได้กินแบบนี้นะครับทุกคนเซิร์นได้เลยข้าวดองมาปั่นนะครับ เนี่ย พอคุณแม่มันเข้มข้นมาก หนึ่งตวงนะฮะใส่ไปเลยตวงใหญ่ โจ้ลงไปน้ำปลาร้านัวๆนะฮะชูรสใส่ลงไปเลยจ้าร้านเราอันนี้อ๋อน้ำตาลโดดครับใส่ลงไปเลย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่อุหน้อไม้คอยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องใส่ ฟองเนี่ยใส่ลงไปเลย กินได้นะครับสั่งได้เลยนะครับ อุหน้อไม้ใส่หมูพี่น้อง บ่ไปสู่สุคนมาพี่น้อง อุหน้อไม้นะครับผมผู้ใดมาร้านอาหารอีสานพาสวบบ่ได้กินอุหน้อไม้นี่ แสดงว่ามาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ยอุหน้อไม้เป็นอุหน้อไม้แบบ สูตรอีสานพาสวบนะครับผมบ่มีร้านใดเฮ็ดแบบนี้นะครับ มีร้านเดียวนอกจากเขาเจ้าสิเลียนแบบเด้อนี่เด้อ คุยเลยครับผม เบิ่ง อร่อยมาก ใส่หมูสามชั้นด้วยนะ เห็นไหม หมู แบบว่าใส่น้ำอุจุ เห็นป่ะเนี่ย ห่วย เนี่ย วาซาบิอีสานผักกาดหิน กินแบบคืนสมอง ลูกค้ากำลังเข้าแต่ว่าเข้ามาถ่ายรูปนะครับ นี่ หมูสามชั้นนะฮะ ดู ควันแบบห่วยๆเลยแหละ ตะไคร้ อร่อยมาก อุ้ยไปเลยจ้า เนี่ย ผักแพรว ผู้ใดอยากกินแบบนี้มาร้านได้กินเลยพี่น้อง อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมันเถาะ เด็ดอีหลี เด็ดแห้ง คำยังไง สุดท้ายแล้วนี่ ผักติ้วอ่ะ คือมันอร่อยมากกลมกล่อม เป็นเมนูที่แบบลูกค้าติดนะฮะ อุด้งใหม่ จำนี่ล่ะ